สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาพูดถึงนะครับ เหรียญ 50 สตางค์ตัวติดหายากต้องเป็น 50 สตางค์ตัวหนา เลข 5 เลข 0 ติดกัน พศ 2493 นะครับ เนื้ออลูมิเนียมบรอนซ์ผ่านใช้น้อยสวยคมชัดมาดูกันครับ มา กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้กดหยุดเลยครับ แคปภาพไปเลยครับเพื่อนๆ เอาไปขยายดูเองในมือถือแบบนี้นะครับ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นกระดาษอาร์ตมันสวยๆนะครับ ไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิวๆก็ได้นะครับ มา อันนี้ก็คือปกตินะครับ ขยายเต็มที่แล้วเนาะ แคปภาพไปเลย มา ตรงนี้ครับเห็นไหมเลข 5 เลข 0 ติดกันนะ ตัวหนังสือจะเป็นแบบนี้ปี 2493 นะครับ ไม่ใช่ 2,500 นะ เล่นตัวหนานะ 50 สตางค์ตัวหนานะครับ เล่นปีนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหม 50 สตางค์ชิดกัน ตัวหนังสือขีดขีด ปี 2493 นะครับ ไม่ใช่ 2,500 นะครับ เห็นไหมติดกันแบบนี้นะ ชัดๆเลยเนาะ แคปไปได้เลย แหมอันนี้ขอบเหรียญ หมดแล้วครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามช่องนี้แล้วนะครับ คลิปหน้าผมจะนำเหรียญที่เก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมหายากกว่าเดิมและราคาแพงกว่าเดิมมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน และเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วย้อนดูคลิปเหรียญต่างๆจากทั่วโลก 200 กว่าคลิปเลยครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับ